เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คือแบบนี้ <coughs> ผมดูเหตุการณ์นี้แล้วนะฮะ
ฮะ
ฮุนเซนต้องการสร้างประเด็น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจในเรื่องการจะปะทะรอบใหม่ อันเนี้ยผมเป็นทหารเนี่ยผมรู้ผมดูปุ๊บผมดูออกเลยว่า กัมพูชาเตรียมที่จะปะทะเราครั้งใหญ่ในเร็ววันนี้
ผู้ชมครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงร้อนแรงต่อเนื่อง ล่าสุดปรากฏภาพมวลชนกัมพูชาจำนวนมาก เคลื่อนไหวบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว การรวมตัวนี้ไม่ได้เป็นเพียงการชุมนุมธรรมดา แต่ถูกออกแบบมาเพื่อกดดันทหารไทย สร้างบรรยากาศยั่วยุ หวังผลทางการเมืองและการทหาร นี่คือกลยุทธ์ที่สะท้อนถึงเกมการเจรจาแบบสร้างเงื่อนไขของฮุนเซน ใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการทดสอบความอดทนของไทยหากไทยตอบโต้เมื่อไรก็อาจถูกนำไปขยายผลว่าเป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรงก่อน
เฮ้ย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  ของคุณดิ คุมคนของคุณ คุมคนของคุณให้ได้ดิ อย่าทำอย่างนี้ คุมคนของคุณให้ได้ดิไหนตำรวจอ่ะ ระวังนะระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มึงดูด้วย เฮ้ย มึงจะไปช่วยเขาดึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงดูคนของมึงด้วย
จริงๆ แล้วท่านพลเอกรังษีเคยออกมาให้ความเห็นก่อนหน้านี้แล้วว่าฮุนเซนและกองทัพกัมพูชามักใช้มวลชนเป็นยุทธวิธีทางการเมืองมาตลอด และสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด การพามวลชนเข้าใกล้แนวเขตแดน รื้อรั้วลวดหนาม ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทย พร้อมพยายามแทรกตัวเข้ามาในพื้นที่พิพาท ท่านรังษีชี้ว่านี่ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่ไร้แกนกลาง แต่เป็นการจัดฉากที่มีทหารกัมพูชาอยู่เบื้องหลัง เพื่อหวังยั่วยุไทยให้เสียหลัก ก่อนจะเดินเกมโจมตีแบบฉับพลันได้ทันที และนี่คือสิ่งที่ท่านเตือนว่าหากไทยไม่ทันเกม เราอาจพลาดท่าในแผนการที่ถูกวางไว้อย่างแนบเนียน
คือแบบนี้ <coughs> ผมดูเหตุการณ์นี้แล้วนะฮะ
ฮะ
ฮุนเซนต้องการสร้างประเด็น เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจในเรื่องการจะปะทะรอบใหม่ อันเนี้ยผมเป็นทหารเนี่ยผมรู้ผมดูปุ๊บผมดูออกเลยว่า กัมพูชาเตรียมที่จะปะทะเราครั้งใหญ่ในเร็ววันนี้
ท่านฟันธงว่าอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยคุณอย่าลืมว่าหนึ่ง พื้นที่เนี่ยใครก็รู้ว่าเราล่นมาถึงห้าร้อยเมตร
ฮะ
เขาเอาประชาชนเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะมาก่อกวนทหารไทยเพื่อทำลาย สมาธิของเรา
ครับ
นะผมเรียนเลยฮะผู้นำเหล่าทัพท่านเตรียมกำลังไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมเชื่อว่ากัมพูชาจะเข้าปะทะกับเราเร็ววันนี้ สาเหตุหลักคือฮุนเซนเนี่ยเขาเสียหน้า
ครับ
เพราะเขาทหารตาย สี่ถึงหกพัน คนอาวุธถูกทำลายไปเยอะนะครับเสียงบประมาณไปเยอะแต่ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฮุนเซนต้องเอากลับ
อืม
เพื่อที่จะเรียกร้องคะแนนนิยมของเขากลับมานะวันนี้คือฮุนเซนเนี่ยถ้าเป็นมวยเนี่ยคือหมดลูก
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาถึงเอาคนเนี่ยเข้ามาก่อกวนเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่า ฮุนเซนกำลังจะเริ่มสงครามใหญ่กับเราอีกในไม่ช้านี้
อันนี้เป็นสัญญาณเตือนจากท่านรังษีบอกว่าให้เตรียมพร้อมเลย
นี่ นี่ผมมองมุมทหารเลย
อ่าโอเค
การทำแบบนี้คือสร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเรามาอยู่ตรงนี้
โอเค
แล้วสุดท้ายก็จะ
โอ้
โจมตีเราแบบฉับพลัน เพราะว่าอย่าลืมงานนี้ฮุนเซนเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยคือโดรน สี่พัน ลำนะครับ
อืม โดรนสี่พันลำ
ครับ พี แอล เอส พี เอส แอล ศูนย์สาม นะ
ฮะ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยรถถังเนี่ย ผมคิดว่าไม่คารนามือเรา
อืม
แต่โดรนเนี่ยน่ากลัว
อืมโดนโดรนสังหารอย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณเข้ามา
นะ ก็ทั้งโดรนทิ้งระเบิดแล้วก็โดรนคามิกาเซ่
อันนี้น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่าครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นประสิทธิภาพเขาจริงๆ
โอ้
นะครับแล้วพูดถึงว่าถ้ามันบินมาหลายทิศหลายทางเนี่ยเราต้องหาวิธีการให้ได้เพราะผมเชื่อว่าฮุนเซนต้องล้างอายเขารอบนี้
อืม
นะถ้าผมได้ข่าวมาเนี่ยเขาพอดเนี่ยทั้งจุดของที่ทำการทหารเรา
ครับ
นะฮะที่รวมพลทหารเรา
ฮะ
รวมทั้งโรงพยาบาล
ฮะ พื้นที่โรงพยาบาลก็ก็เป็นเป้าหมายของเขาแหละฮะ
ถูกเพราะเขาผมบอกแล้วไงว่าฮุนเซนรอบเนี้ย เลือดเข้าตานะเหมือนหมาบ้า
เอ้าท่านฮะแล้วที่คุยกัน อาร์ บี ซี อะไรพวกนี้คุยกัน
ไม่มีความหมายหรอกครับผมบอกให้เลยว่า
อ้าว
ถ้าเกิดกรณีนี้จริงๆนะ
อ้าว
ว่ากัมพูชาเนี่ยโจมตีเราแบบฉับพลันเนี่ยนะจากเหตุการณ์ที่มันเอาม็อบเข้ามาแบบนี้นะ
โอเค
ถ้ารัฐบาลเนี่ยยังหน่อมแนมอยู่นะท่านผู้ยันบกประกาศกฎศึกทั่วประเทศ
ครับ
แล้วตีโต้ตอบฉับพลันนะ
ครับ
แล้วยึดประเทศสำคัญ
อืม
นะแล้วถ้ามันโดนมันเอามาทำลายมันพลเรือน
อืม
ทำลายบ่อนปอยเป็ดให้หมดเลยทั้งแนว
อืม
คือวันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วผมบอกให้
อืม
นะเพราะแบบนี้ชาวโลกก็รู้ว่ามันเอาประชาชนมาแล้วก็จะยั่วยุเรา
ฮะ ครับ
ให้เราทำร้ายประชาชนมันซึ่งเป็นแผนตื้นๆ
ทั้งหมดนี้ตอกย้ำว่าศึกใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามา การยั่วยุที่บ้านหนองหญ้าแก้วเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่สะท้อนกลยุทธ์สงครามมวลชนของฮุนเซน แต่การออกมาเตือนของพลเอกรังษีทำให้คนไทยได้ตระหนักว่าเราต้องอ่านเกมให้ขาดเตรียมความพร้อมทั้งเชิงทหารและเชิงการเมือง ท้ายที่สุดความมั่นคงของชาติไม่ใช่แค่ภารกิจของกองทัพ แต่เป็นของคนไทยทุกคนที่ต้องรู้เท่าทัน ไม่หลงกลเกมสงครามการละครของฝ่ายตรงข้ามและพร้อมปกป้องแผ่นดินร่วมกัน